มันคือความผูกพันที่เกิดขึ้นจริง เพียงส่งสายตาเต็มไปด้วยเรื่องราว มากกว่าสิ่งใด คือได้เจอเพื่อนเก่าสบายดีไหมไว้นัดเจอกันได้เปล่า พูดตรงๆว่าคิดถึงจัง พูดดังๆว่าจำได้เปล่าคำว่าเพื่อนมันไม่เคยเก่า ค่อยๆยกอยู่กันยันเช้า ให้ตายยังไง มีปัญหาก็โทรมาไม่เคยลืมยังจำได้ดีเบอร์เดิม เรื่องเดิม เปเป็นแสนมาโดนน้องเทได้ไง กูพยายามเข้าใจมึงเอายังไงก็ว่ามา ชนให้ตายหรือเอาสว่างคาตา พอนะพอกินพอประมาณดีกว่า เฮเฮเฮกอดคอเดินเซอย่างมา ไอ้มันขี้เหล้ามากไหม
เรามักไหม
ตัวน้องตึงบ่สนใจ
ตึงมาสนใจละ
บอกเป็นอย่างไออยู่คนเดียวได้เพราะไอมีเปื้อนข้างกาย
บ่เป็นได
มันคือความผูกพันที่เกิดขึ้นจริง